สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Resident Evil Village นั่นเองนะคะ ดิฉันไม่ต้องแนะนำตัวมั้งดิฉัน Lady Dimitrescu นั่นเองนะคะ โอ้โห เหมือนขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ วันนี้เราจะมานำเสนอด้วยความแปลกใหม่ก็คือ เราใช้ mod ในการเล่น Resident Evil นะคะ ก็คือเราใช้ mod ไม้ตีแมงวันหรือไม้ตบยุงนั่นเองนะคะ มาตบตบตบในเกมนะคะ มาดูว่ามันจะมีความตลกหรือความฮามากขึ้นยังไงบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ มาเด้ แกมันหนังตัวปลอมมึงเจอไม้ตีแมงวันกูหน่อย อีกระเทย ป้าบเขาให้ ไปละ ไปละ เข้ามาไม่ได้ละสิ
See, there you are.
<laughs> กูเก่งในห้องเนี้ย โอ๊ะ ตีกูทำไม โอ๊ะอย่าค่ะ โอ๊ะ
You stupid man
โอ้
thing!
มาเด้ มาเด้ กระทุง กระทุง อ๋อเจ็บนะ นี่ มา ตายซะอีเด้อ พลังไม้ตีแมงวัน ไปไหน ไปไหน มา
Why did you do this?
ไปไหน
You really want to kill me?
เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย
Stop that!
ไปไหน
So cold.
โอ้ยนี่ไงหัวโยก นี่ไงหัวโยก
Yeah, boy.
จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ